สวัสดีครับทุกคนสมิธ stream อยู่ที่ Nimo TV นะครับ อย่าลืมโหลดแอปมารับชมกันด้วยนะครับ
ดันมาหน่อยดันมาหน่อย
ล้มกูล้มกูล้ม
ชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อนดิเพื่อนเอาเพื่อนออกมาไหวเอาพวกกู
ไหวไหมเฮีย วาย
เอาตัวชุบหน่อยเนี่ย
ไหวไอ้สัตว์อย่าแย่งเล่นอย่าแย่งเล่นใจเย็น
ตาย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 ตื่นนะตื่นนะตื่นนะ
ตีไปตามไปตีไปมาเลย
มึงไหวไหมไอ้สัตว์กูถามกูถามไอ้เฮีย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่เอามัน
ตายตาย
จอดถอย
ดันมาแซงดันมาน้องไปเลย
ไปไหนอ่ะไอ้นม
ไปไหนอะปากไปไหนอะปากไปไหนอะไปไหนอะ
ไม่นั่งยุ่งหรอกเดี๋ยวมันก็รู้หรอกไป
ไม่ต้องไปไหนเลยมึง มึงจะหนีไปไหนไอ้เหี้ยกูถามอ่ะมึงจะหนีไปไหนไอ้สัตว์
ไม่ต้องยุ่งแล้วหนีไปไหนอะ
ครับอย่างโง่อย่าเพิ่งอุ้ม
ไปไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน ไอ้ฮัลโหลยิงหน่อยปืนยิงหน่อย
ไม่ตายไม่ตาย
กูยิงอยู่
กลับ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 
เลยมือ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 เราก็หน่อยเราก็หน่อย
ไปดันขึ้นไป
ดันมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาเอามันให้หมด
มีใครแค่ตีป้าไอ้ควาย
แน่ ไอ้เด่นมันตัดที่แน่ กลับมาหลังมาดิกลับมาหลังหน่อย พี่ก๊อตพี่ก๊อตอยู่แล้วเจอ ตัวพี่ก๊อตตัวพี่ก๊อตไปเลยเจอ ไปเอาเพื่อนเอาเพื่อนหน้าบีเอ็มหน้าบีเอ็ม
แกจะลงลงตายอยู่แล้วมึงไงยังพูดอีก
อย่าพูดเยอะเข้าใจปะเข้าใจปะ
มันหนักหัวมึงบ้า
ว้าวล่วงไม่หนึ่ง ไอเข็มขึ้นมาไอเข็ม เข็มเข็มขึ้นมารถมันรถมันหลุดขึ้นมา ชุบชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่ง
ชุบไปข้างหน้าหน่อย หน้ากากหลักสีเอาไว้หน้ากากหลักสี
พี่ครับใจเย็นครับพี่ขอโทษครับ สงสัยโทษทีผมเลี้ยวผิดซอยครับพี่โทษทีครับผมเลี้ยวผิดซอย พี่
เพื่อนเพื่อนชุบเดี๋ยวนี้
ชุบเราอย่าถอยให้มันคือเรา
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เหี้ยตายแล้วเนี่ยไอ้
เล่นทีละฟังเล่นทีละฟังเพื่อนตับ
เหี้ยอะไรอ่ะไม่ทราบว่ามันที่ไหนร้าน เหี้ยอะไรอ่ะเด็กก็ไม่ได้ อะไรเหี้ยอะไรอ่ะ
ตึงเหรอไอ้สัตว์ตึงเหรอไอ้ควาย
ไปมันไม่ชุบยังไงก็แพ้
ตัวที่อยู่บนนีออนเนี่ยเออมันไม่ชุบมึงมันเหรอมึงกันตอนเนี้ย
กูเล่นเองไปไป
ไปไปไปเชี่ย ปัญญาอ่อนไงไม่ชุบเนี่ยเหี้ยไปชนบ้าไง
เฮ้ยเอามาดิ
เอาเดี๋ยวเฮ้ย
เอดีหมดเอดีหมดชุบเพื่อนหน่อยดิ
มาปล่อยปล่อยปล่อย
ตายไปดิเฮีย
เออสวยสวยสวย
กูมีกูมี
หนึ่งหนึ่งศูนย์
มีปืนให้ยิงเป็นไปเหี้ย
ดัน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 
ได้ปะดันได้ปะหมดแล้วหมดแล้วชุบชุบชุบ
น้อยไปถึงอีกฝั่ง
ตายไปไอ้สัตว์
มาดันมาดันมา
เอาผักกูผักเองกูผักเองดันไปถึงอีกฝั่งฝั่ง
เริ่มเริ่มกลับมา
ปล่อยเฮียผมหมดอ่ะ
ป่าชกป่าชกป่าชกเราป่าชกเรา
ไปพวกมันพวกมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยเหลือเนี่ยฮะมันเหลือเหี้ยอะไรบ้างวะฮะเหี้ย
ไปเอาเอาเพื่อนชุบเพื่อนชุบ
มึงทำอะไรไอ้สัตว์
ย้อยถึงอีกฝั่งเอาไปถึงอีกฝั่งมึงฟังกู
ตายไปโง่ไอ้สัตว์
บินบินดูดูตรงนั้น
มึงลวงเฮียอะไรมึงลวงเฮียอะไรไอ้สัตว์
ปล่อยแม่งลุกขึ้นมา
เลี้ยงกันเลี้ยงกันเลี้ยงกันต้องช่วยพี่ชุบเลี้ยงเอดีพี่หมดเลี้ยงต้องช่วยพี่ชุบ
เอดีผมก็หมดพี่
ทำไร
มึงลงไปทำเฮียอะไรขยะ สัตว์
ไอ้สัตว์พวกมึงขยะ
Submit to the top belay I'm got to the high D A ถึงแม้ว่ากูจะร้องเท่าไรมึงก็ไม่หยุดกูไม่ได้ no way มึงยัง fake ทำเท่าไรก็ไม่ได้ครึ่งกูหรอกเอ้ยอยู่ให้เป็นที่อย่าไปยุ่งกับกูระวังโดนกูหมดปอกเอ้ยอยากจะตามความฝันถึงยากแค่ไหนกูไม่ท้อ